สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวส่อง ชาวสปป.ลาวด้วยนะคะ แล้วก็สมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ ก็จะมาทำคลิปความรักนะคะ เป็นความรักให้กับคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ตรงนี้อาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า <laughs> การดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คพลังก่อนนะคะว่าพลังในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรนะ Compassion Love Compassion นะคะ น่าจะเป็นความรักที่มีอยู่รอบตัวเราด้วยนะคะ หรือว่าจะได้เจอกับความรักนะคะ ที่เป็นลักษณะสานสัมพันธ์เป็นแฟนกันนะคะ มีเรื่องของ Ancestor Generation นะคะ อาจจะได้แบบ กลับไปเยี่ยมญาตินะคะ ญาติพี่น้องในครอบครัวเดิมของเรามาหรือเปล่า คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ คนโสดชาวราศีกันย์ยังเงียบเหงา <laughs> ยังแบบเหมือนต้องทำอะไรคนเดียวหรือยังแบบอยู่แบบเหงาๆอยู่นะคะ ตรงนี้ในความรู้สึกลึกๆของคุณน่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วเรื่องราวนะคะ จะมีเกี่ยวข้องกับความรักอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ แต่จะรู้สึกเหมือนภายนอกชาวราศีกันย์ก็ยังปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะ ก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกเหงาความรู้สึกอะไรที่แบบมันเป็นในเชิงลบออกไปนะ เหมือนกับคุณก็ยังยิ้มแย้มได้นะคะ ยังปรับตัวได้ยังแบบเหมือนมีความสุขได้นะ ขึ้นมานะคะ มีในเรื่องของสี่ดาบนะคะ ราชินีเหรียญค่ะ สองไม้เท้า อัศวินถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญ เจ็ดถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วย แปดไม้เท้านะคะ สามเหรียญค่ะ The Star โอเคเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกรานะคะ มันเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณต้องรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยข่าวดีในเรื่องการงานการเงินการเรียนหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นข่าวดีที่มันจะเข้ามาเนี่ย มีราชินีเหรียญเข้ามาด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ คุณเนี่ยค่อนข้างตั้งใจนะ ในการทำงานการเรียนหรืออะไรตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนะ โดยเฉพาะการ สร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของหน้าที่การงานนะ การงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง คุณมองถึง ลักษณะของงานที่มันจะเป็นความก้าวหน้าหรืออนาคตของคุณเองนะคะ ที่จะต้องก้าวไปต่อนะสำหรับชาวโสดราศีกันนะคะ หรือคุณมองหาความรักตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนคุณ อาจจะแบบเหมือน มีเขาเรียกการติดต่อกับคนที่อยู่ทางไกลก็ได้นะคะ คนที่อยู่ทางไกลคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างประเทศ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ ดูดีเป็นโปรไฟล์ที่ดีนะคะ เขาเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนจริงใจ อาจจะแบบดูเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษากับคุณนะคะ หรืออาจารย์ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะช่วยเหลือในด้านการเงินอะไรตรงนี้กับคุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับ1เหรียญนะ เหมือนกับว่าเขากำลังพยายามที่จะ ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงนะ ชาวราศีกันย์ เขาอาจจะเป็นความรักจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับได้รู้จักกันนะ แล้วก็แบบมีความรักที่เหมือนตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะ แล้วก็น่าจะแบบเหมือนอยากเดินทางมาหาคุณนะ ชาวราศีกัน เขาอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะ ถ้ากรณีที่คุณแบบยังไม่เคยเจอตัวจริงของกันและกัน นะคะ แต่ตรงเนี้ยคุณก็มีความรู้สึกดีๆในการที่ได้พูดคุยนะ เหมือนกับว่าอาจจะคุยมาสักระยะหนึ่งหรือเปล่านะคะ ตรงนี้แล้วก็เหมือนกับ เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆนะคะ ยิ่งพูดคุยยิ่งติดต่อยิ่งสื่อสารกันยิ่งรักกันนะคะ ยิ่งพัฒนาความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะคะ เหมือนกับมีการพูดคุยอะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะ หรือว่า เขาอาจจะอยากให้คุณโยกย้ายไปอยู่กับเขา หรือเขาอาจจะโยกย้ายมาอยู่กับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่ามี The Star ขึ้นมา The Star ก็คือเป็นไพ่ของการที่ปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันลงตัวให้มันสมดุลมากขึ้น อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่ปรับเปลี่ยนภูมิลำเนาตรงนี้ก็ได้นะคะ เราก็มาทำงานที่อาจจะเป็นงานธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนมา settle down ใหม่เลยนะคะ ในอีกที่หนึ่ง หรือว่าชาวราศีกันจะได้ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้อีกนิดนึงนะคะ สรุปคนที่เป็นอัศวินถ้วยนะคะ เขา เป็นคนยังไงนะคะกันแน่นะคะ หรือเขาเป็นชาวต่างชาติเอ่ย หรือแค่ข้ามจังหวัด <laughs> นะ ขอดูก่อน อ้าว ราชาถ้วย คุณเป็นอย่างไรนะคะ คนเก้าดาบ มี1ถ้วย มี7ไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นคนในต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ว่าตรงนี้ไพ่ก็ไม่ได้ขึ้นนะ แต่ว่าบางคนอาจจะมีก็ได้นะคะ มีดวงที่ได้เป็นแฟนต่างชาติตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ 9 เก้าดาบตรงนี้เป็นคนที่แบบเหมือนคิดมาก อาจจะมีลักษณะขี้กังวลอะไรบ้างนะคะ แต่เป็นคนที่เหมือนมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบอบอุ่น มีความรักโรแมนติก มีความรักที่สร้างสรรค์ มีความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่แบบอดทนนะ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะ น่าจะเป็นคนที่เหมือนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้นะคะ ความเป็นราชาถ้วยนะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกันกับคู่ของคุณนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นไพ่ที่มีความรักต่อกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลงเอยนะ อยู่ด้วยกันเป็นเดอะสตาร์สูงเลยนะคะ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเป็นที่รู้จักกันนะคะ เหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ หรือเป็น วงการ นักข่าวนักแสดงดารานักร้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือว่าพอคบกันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนปรับตัว แล้วก็เริ่มทำงานจนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ความรักครั้งนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ จะเป็นยังไงในความรักครั้งนี้บ้าง มี Strength นะคะ มี8ถ้วย มี6ดาบ อาจจะต้องระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาต้องพูดคุยกัน เพราะว่าอาจจะมีอีกคนนึงที่งอนเดินออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ว่าการออกไปเนี่ยเป็นการแบบเหมือนออกไปพักคือห่างกันชั่วคราว นะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะมีฝ่ายหนึ่งที่แบบทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งแบบรู้จักใช้คำพูดนะคะ ในการไปง้องอแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจได้นะคะ มีพ่อแง่แม่งอนกันด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะ โอกาสที่จะได้อยู่ร่วมกันนะเป็นเดอะสตาร์ก็มีนะคะ นั้นตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอ ถามอีกนิดนึงนะคะ บทสรุปจากเดอะสตาร์นะคะ จะเป็นจริงไหมนะ เป็น Magician นะคะ เป็น8ดาบ ถ้าเป็น Magician เขาก็อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ8ดาบก็คืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถทำให้มันลงเอยกันได้ง่ายๆ แต่ว่าความเป็น Magician เนี่ยเขาจะเข้ามาแก้ปัญหานะ แล้วก็แก้ปัญหาด้วยความเข้าใจด้วยความใส่ใจ แล้วก็น่าจะแก้ปัญหาได้สำเร็จนะคะ เพราะนั้นกว่าที่คุณจะได้มาอยู่ด้วยกันมาอะไรนะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันอาจจะเกิดจากไม่ใช่แค่คุณสองคนนะ เป็นปัจจัยของคนอื่นรอบข้าง หรือสถานการณ์เศรษฐกิจหรืออะไรที่มันเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็เป็นคู่ที่เหมือนกับยังพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันได้นะคะ โอเคเลยนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่นะคะ Oracle นะคะมาให้คำแนะนำกับชาวราศีกันดีกว่า นะคะ เหมือนจริงๆคุณก็มีความรักต่อกันเป็นพื้นฐานแล้วก็มีความเหมาะสมกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะแบบเป็นงอนกันไม่เข้าใจกันชั่วคราวนะแต่เดี๋ยวก็จะกลับมาเข้าใจกันในที่สุดนะคะ Share your gift นะคะเป็นช่วงเวลาของการแบ่งปันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะตรงนี้เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะกำลังสร้างความผูกพันกันอยู่ระหว่างคุณสองคนนะคะ Take bite size step นะอาจจะช้ากว่าคู่อื่นๆนะอาจจะ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาหรือปัญหาอุปสรรคอะไรแต่ว่ามันก็สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะตรงนี้นะ เพชรหนึ่งใบค่ะ Don't sweat the small stuff หรือคำวิพากษ์วิจารณ์คำอะไรมันก็แค่แบบเรื่องขี้ผงอะอารมณ์แบบนี้นะคะเหมือนไม่ต้องไปสนใจเจ้าหนูน้อยที่จะพยายามเข้ามารบกวนนะ <laughs> ทำลายความสัมพันธ์ของคุณตรงนี้นะคะเพราะว่าคุณเป็นหมีที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะมันไม่ต้องกังวลกับหนูตัวเล็กนิดเดียวตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะก็เลยทำให้มันบั่นทอนแบบความสัมพันธ์หรือกำลังใจของคุณทั้งสองคน ขอดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ขอบคุณชาวราศีกันมากๆเลยนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นรีนะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ มาดูว่าไพ่จะบอกว่าอะไร gratitude นะคะ น่าจะมีบางคนที่เหมือนกับว่าเขาดูแลครอบครัวนะคะเขามีความกตัญญูแล้วก็แบบเหมือนยังอาจจะต้องรับภาระตรงนี้อยู่นะคะอาจจะยังไม่สามารถที่จะแบบเหมือนเก็บเงินแต่งงานหรืออะไรได้ในช่วงระยะนี้นะคะ Empathy นะสิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์คุณทั้งสองคนก็คือการเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกัน Empathy ตัวนี้นะคะมันจะสร้างความรักความผูกพันที่มั่นคงให้กับคุณสองคนแล้วก็ มันจะพาคุณก้าวข้ามผ่านปัญหาทุกๆอย่างที่มันจะมาเป็นอุปสรรคในความรักของคุณได้นะคะ Abundance ในท้ายที่สุดนะ มีเหรียญมีอะไรเข้ามาเยอะนะในไพ่ของคุณนะคะตรงนี้คุณสองคนนะจะได้แบบพบกับความประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการสร้างฐานะร่วมกันนะ Abundance ก็เป็นฐานะที่มีความมั่งคั่งมั่นคงเลยนะคะตรงนี้คุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาทางเศรษฐกิจต่างๆในครอบครัวไปได้ด้วยนะคะ ดีงามนะคะสำหรับตรงนี้นะคะมีอนาคตร่วมกันนะคะแล้วก็แบบเป็นอนาคตที่ดีด้วยนะคะหรือว่าเป็นคู่บุญบารมีซึ่งกันและกันนะอยู่กันไปแล้วแบบอยู่จนร่ำรวยนะคะ Abundance ตัวนี้นะ ก็ขอบคุณชาวราศีกันมากๆนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะโชคดีปีใหม่กันทุกๆคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ